จ่ายบิล บิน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 ไปไม่กลับมา บินไปแล้ว เมื่อเราจะชำระเงินจ่ายบิล มันคือบินจริงๆ มันบินไปไกลแสนไกล คือการชำระบิลทุกทุกวันนี้เรามีค่านะ ค่าน้ำ ค่าไฟ ค่าอินเทอร์เน็ต ค่าโทรศัพท์ ชีวิตเรามีค่ามากมาย ดังนั้นนะครับ K plus บนระบบปฏิบัติการ iOS เราก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับที่นายหมอคอมสิริโชคที่จะทำสื่อการเรียนรู้ด้วยตนเองให้คุณสามารถที่จะทำให้ชีวิตของเรามีค่าได้นะครับผม แต่ค่าอย่างนี้ทำให้ช่วงต้นเดือนเนี่ยหรือปลายเดือนเราแทบจะสุดกันได้เลยทีเดียวอ่ะหยิบในส่วนของ iPhone ขึ้นมาแล้วก็
สิบสามนาฬิกายี่สิบเอ็ดนาทีการแจ้งเตือนหนึ่งราย
ปลดล็อกให้เรียบร้อยนะครับผมอ่ะรีบทำก่อนครับเพราะวันนี้
ข้อความไม่ได้อ่านหนึ่งข้อความ
ผมจะต้องไป
แต่สองครั้งเพื่อเปิด
จัดรายการโชโนไอในทาง ที เอ บี Radio นะครับเวลา สิบสี่นาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกากันด้วยติดตามกันผ่านทาง Facebook Live กันด้วยนะโอเค
โฟลเดอร์ Apple Watch โฟลเดอร์โฟลเดอร์การเงินสิบเอ็ดแอปรายการใหม่กำลัง
เมื่อปลดล็อกแล้วหาไอคอน
คู่ห้าการเงินบวกเจ
K plus ให้เจอ
เอ็มบีเอส ซี บี บูลาลูอา K plus รายการใหม่เก้าสิบหกรายการ
เจอแล้วหนึ่งนิ้วแตะสองครั้งปึ๊บเพื่อความเร็ว รวดรวดเร็วก็ไปที่แท็บในส่วนของธุรกรรมครับหาก่อน
K plus อื่นๆปุ่มทับห้าจากห้า
อ่าแท็บอื่นๆ อ๋อนี่แท็บที่ห้าจากห้าอ่าตอนนี้ผมแตะด้านขวามือล่างสุดนะครับอ่าแล้วผมก็ปัดซ้ายมาที่
สแกนธุรกรรมปุ่มทับสามจากห้า
แท็บธุรกรรมครับเรายังไม่พ้นธุรกรรมเลยครับเพราะเราจะมาจ่ายบิลก็อยู่ในธุรกรรมเหมือนกันหนึ่งนิ้วแตะสองครั้งปุ๊บ
กำลังตรวจสอบสิทธิ์ Face ไอ
ตรวจสอบสิทธิ์ Face ไอ
ดีแล้ว
ดีทำหน้ารอๆก่อนอ่ะตรวจสอบสิทธิ์เสร็จแล้วใครที่สแกนหน้าสแกนนิ้วสแกนเข้ามาหรือใครใส่รหัสผ่าน
ปุ่ม
PIN code ตัวเลขหกหลักก็ใส่เข้ามาเรียบร้อยใส่แล้วปัดขวามาครับหนึ่งนิ้วปัดขวา
ไม่ขาว
My Account อีกแล้ว
X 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 หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบห้า
เอ็ก เอ็ก เอ็กเรื่อยเลย
X ยอดเงินที่ใช้ได้
ยอดเงินที่ใช้ได้นะรอบ อี พี ที่แล้วเราไม่เสียกับ อี พี เจ็ดนะครับตอนนี้เรามาถึง อี พี ที่แปดกันแล้ว
สามหมื่นสองพันเจ็ดร้อยหกสิบเจ็ดไอเจนอาคารซิวายแปดสิบหกสองปุ่มอาจเป็นไปได้การตั้งค่า
อ่า เราก็ปัดขวาไปหาเมนูที่ชื่อว่า จ่ายบิล
บี ที เอ็น Redo Y แปดสิบข้อมูลนอกโอนเงิน
จ่ายบิลจ่ายบิลปัดขวาไป
เติมเงิน
หนึ่งนิ้วปัดขวา
จ่ายบิล
เจอแล้วครับจ่ายบิลเมื่อกี้จะเจอแล้วหรือจะจ่ายจ่ายแล้วอืมยังไม่จ่ายจ่ายบิลตัวเนี้ย
เติมเงินจ่ายบิล
พอเจอจ่ายบิลบิลอ่ามันเป็นบิลนะครับบิลเรียกเก็บตังค์จากเราเราก็ต้องจ่ายเขาหนึ่งนิ้วแตะสองครั้งปึ๊บ
จ่ายบิลทำรายการ
เขาก็จะเข้ามาสู่ทำรายการเลยครับโดยทั่วไปนะครับก็จะมีรายการโปรดถ้าคุณทำไปแล้วแต่ถ้าคุณยังไม่ทำก็เออจะจะไม่มีรายการโปรดเท่านั้นเองเนาะโอเคครับปัดขวามา
ประวัติ
ประวัติ
ค้นหาช่องค้นหาบี
ปัดขวาไปขวาไปหนึ่งนิ้วปัดขวา
ทีเอ็มพี บีวงเยี่สิบรายการโปรด
เนี่ยรายการโปรดของผมมีอะไร
ปุ่มเพิ่มเติมมากกว่า ไฟฟ้าบินบ้านท่าพระ
โอ้โหเนี่ยไฟฟ้าคือค่าน้ำค่าไฟค่าอินเทอร์เน็ตค่าโทรศัพท์ค่าประกันค่า ทุกค่าแหละครับที่มันมีบิลเรียกเก็บมาเราสามารถมาจ่ายได้นะครับโอเคปัดขวามา
เพิ่มรายการโปรด
เนี่ยโอ้ของผมมีไฟฟ้าบินบ้านท่าพระอย่างเดียวเหรอโอเคครับปัดขวา
บริการยอดนิยม
บริการยอดนิยมปัดขวามา
บัตรกสิกรไทย
โอ้มีบัตรอ๋อบัตรเครดิตด้วยแล้วก็เป็นค่าเหมือนกันอืม
เอ ไอ เอส
อ่า เอ เอส อ่าก็ทั้งไฟเบอร์นะแล้วก็เป็นแบบรายเดือน
ดี แท็ก ไตรเน็ต
อ่า ดี แท็ก ด้วยอ่ามีของไตรเน็ตเลยนะ
ทรูมูฟ เอส สาม จี
อ่า สามจี สี่จี นะ
การไฟฟ้าส่วนภูมิภาค
เนี่ยการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค
การไฟฟ้านครหลวง
การไฟฟ้านครหลวงคุณปัดขวาไปสำรวจเลยครับรายการที่เขามีให้เราสามารถจ่ายบิลได้มาติดคอ
พี ดับเบิลยู เอ การประปาส่วนภูมิภาค
อ่านี่การประปาส่วนภูมิภาค
การประปานครหลวง
การประปานครหลวง
สาม บี บี Triple T อินเทอร์เน็ต
โอ้ สาม บี บี ก็ได้ปัดขวาครับ
เอ ไอ เอส ไฟเบอร์
อ่านี่ เอ เอส Fiber แยกอยู่ตรงนี้
ทรู อินเทอร์เน็ตคอร์ปอเรชั่น
อ่าอ๋อ True Internet อยู่ตรงนี้เหรอ
กรุงศรี เฟิร์สช้อย
อ๋อมี First Choice ด้วย
บัตรเครดิต เค ที ซี
อ่าบัตรเครดิตของกรุงไทยก็จ่ายได้
บัตรกรุงศรีอยุธยา
กรุงหมดเนี่ยบัตรกรุงศรีอยุธยาคือบัตรอะไรอ่ะบัตรเครดิตป่ะ
อีออนเครดิตการ์ด
อีออนก็ด้วย
ยูเมพลัส เครื่องหมายทับ อีซี่บาย
ยูเมะอ่ะยูเมะพัด
ซิตี้แบงก์ วีซ่าเครื่องหมายทับมาสเตอร์การ์ด
ซิตี้แบงก์ อ๋อวีซ่ามาสเตอร์การ์ดก็ได้
เซ็นทรัลคาร์ด
อ๋อเซ็นทรัลการ์ดก็ได้อ่านี่จริงๆก็เครือกรุงศรีนี่นะ
บริการทั้งหมด
อ่าบริการทั้งหมดคือคุณก็สามารถเข้าไปดูบริการทั้งหมดตรงนี้ได้โอเคครับวันนี้เลือกจ่ายอะไรดีครับค่าไฟรู้สึกว่าเออเมื่อเช้าลองแล้วเนาะกับตอน อี พี ต้นๆ อี พี สาม อี พี สี่ อี พี ห้า นะครับค่าไฟบ้านผมตอนนี้ขออภัยได้จ่ายชำระไปแล้ว
เซ็นทรัลซิตี้แบงก์
อ่า
ยูเมพลัสเครื่องหมายทับ
ถ้าเป็นการ
อีซี่บาย
ไฟฟ้านครหลวงเนี่ยเราสามารถไปค้นหาบัญชีแสดงสัญญาเลขที่นะครับทั้งหมดรู้สึกจะเก้าตัวเนาะเอามากรอกได้แล้วบันทึกเป็นรายการโปรดไว้ได้นะครับอ่าอันนี้ผมจะลองเป็น
อีออนเครดิตบัตรกรุงศรี บัตรเครดิต กรุงศรี ทรู เอ ไอ เอส ไฟเบอร์
เอาอะไรดีเนี่ยอ่าผมปัดซ้ายย้อนกลับมานะครับปัดซ้ายย้อนกลับมา
สาม บีบีการประปานครหลวง ดับเบิลยูเอการประปาการไฟฟ้านครหลวงการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค
เลือกเลือกที่คุณต้องการจ่าย
ทรูมูฟ เอส ดีแท็ก เอ ไอ เอส
อย่างที่บอกไปรอบที่แล้วครับอ่าในส่วนของโทรศัพท์มือถือของผมเป็น เอ ไอ เอส ครับผมผมก็หนึ่งนิ้วแตะสองครั้งที่ เอ ไอ เอส
เอ ไอ เอส
อ่า
ปุ่ม
โอเคครับเข้ามาแล้วครับปัดขวาไปจาก
ไมคาว
หมายขาวปัดขวาไป
X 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 หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ
บัญชีนี้
สามหมื่นสองพันเจ็ดร้อยหกสิบเจ็ดจุดสี่สามบาท
โอ้โหพอจ่ายไหมค่าค่าโทรศัพท์รายเดือนผมเนี่ยหลายหมื่นด้วยอุ๊ย
ปุ่ม
<laughs> ขนาดนั้นเลย
ข้อมูล นอกเวลา สิบสาม หน้าที่หนึ่งจากสองสามารถทำได้ไปยังเบอร์มือถือ
ปัดไปที่
เอ ไอ เอส
เนี่ยไปยัง
ไปยังเบอร์มือถือ
เบอร์มือถือ
เอ ไอ เอส
ปัดขวามา เอ ไอ เอส ครับถ้าคุณเป็น True คุณเป็น ดี แท็ก คุณจ่าย True Internet คุณจ่าย เอ เอส Fiber คุณจ่าย สาม บี บี หรือคุณจะจ่ายค่าน้ำค่าไฟค่าอินเทอร์เน็ตก็เลือกให้ตรงแล้วปัดขวามาที่
หมายเลขโทรศัพท์
หมายเลขโทรศัพท์แต่ถ้าเป็นพวกค่าไฟค่าน้ำก็จะเป็นบัญชีพวกบัญชีแสดงสัญญาเลขที่นะครับบัตรเครดิตบัตรเดบิตอะไรอย่างนั้นบัตรเครดิตของค่ายต่างๆไม่ว่าจะเป็น Citibank ยูเม อีออน หรืออะไรก็น่าจะเป็นเลข ไอ ดี ของเขาหรือเลขบัตรเครดิตนะครับ
ไอ ดี Broken Image
ปัดขวามา
กรอกหมายเลขโทรศัพท์ ช่องป้อนข้อความ
กรอกหมายเลขโทรศัพท์
แต่สองครั้งเพื่อแก้ไข
ช่องป้อนข้อความหนึ่งนิ้วแตะสองครั้งเพื่อแก้ไขกรอก เนี่ยครับ
ไอ ดี กรอกหมายเลขโทรศัพท์ ช่องป้อนข้อความ
เริ่มเจ็บคอแล้ว
แตะสองครั้งเพื่อแก้ไข
ทำสื่อคนเดียวนี่ทำไมต้องเหนื่อยขนาดนี้ด้วยนะท่านผู้ฟังอ่าหนึ่งนิ้วแตะสองครั้งปุ๊บปุ๊บ
ช่องป้อนข้อความกำลังแก้ไข ตำแหน่งจะแทรกอยู่ต้นบรรทัด
อ่า จะมี keypad ขึ้นมาด้านล่างนะครับ อันเนี้ยจะมีแต่ภาพนะครับ ที่เป็นภาพบอกว่านี่คือสื่อคือคือสื่อของ K plus บน iOS ที่เพื่อนๆติดตามผ่านทาง YouTube เนี่ยเราทำสื่อนี้เพื่อให้เพื่อนๆที่มีปัญหาทางการมองเห็นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคนตาบอดหรือคนสายตาเลือนลางเนี่ยได้ ใช้งาน iPhone ที่เปิดตัว accessibility การช่วยกันเข้าถึงอย่าง voice over ให้ได้ใช้งานกันครับ เมื่อคุณเคาะไปที่เบอร์โทรศัพท์มือถือ เพราะว่าเอ่อ เอ ไอ เอส ดี แท็ก True ก็ต้องใช้เบอร์มือถือนะ อันนี้เป็นแบบรายเดือนนะครับ เป็นแบบรายเดือนหรือ postpaid ใช่ไหมเราก็ปัดขวาไปที่
ตกลงหนึ่งปุ่มตกลง
เนี่ย พอเจอตกลงปุ๊บปัดขวาไปหนึ่งสอง
หนึ่งปุ่มสองสามปุ่ม
keypad ขึ้นมาแล้วครับ หรือคุณจะลูบเอาก็ได้ แตะตรงกลางหน้าจอ
ห้า
ข้างล่างๆนะ ข้างล่างๆห้าใต้เลขห้าเป็น
แปด
ใต้เลขแปดเป็น
ศูนย์ปุ่ม
ศูนย์เนี้ย อ่า ผมก็พิมพ์ศูนย์อ่า
ศูนย์
เหนือเลขแปด เหนือเลขศูนย์เป็นแปด
แปดปุ่ม
ขวาเลขแปดก็ต้องเป็นเลข
เก้าปุ่ม
เก้าเนี่ยครับ อ่า
เก้า
คุณ แต่ก็หนึ่ง เวลาจะพิมพ์ตัวเลขก็ต้องหนึ่งนิ้วแตะสองครั้งนะครับ ใน K plus บน iOS นะครับ ผมเบอร์ผมเป็น ศูนย์ เก้า
สอง
สอง อ่า
สอง
อ่า โอเคครับ เดี๋ยวขออนุญาตใส่เบอร์มือถือให้ครบก่อนนะครับ สิบหลักนะครับผม หมายเลขโทรศัพท์ หมายเลขสุดท้ายของผมคือหมายเลข
เก้า
อ่า เก้า ครับผม อ่า
แปด
เราก็ปัดซ้ายย้อนกลับมาที่ตกลง
เจ็ด ห้าสี่สาม
ซ้ายอีก
สอง
ซ้ายอีก
หนึ่งปุ่ม
ซ้ายอีก
ตกลง
เจอแล้วครับ ตกลง หนึ่งนิ้วแตะสองครั้ง ตกลงไป
ตกลง เอ ไอ เอส
อ่า ก็คือเป็นเบอร์ของ เอ ไอ เอส ปัดขวามา
หมายเลขโทรศัพท์
หมายเลขโทรศัพท์ ปัดขวามา
ไอ ดี Broken Image ปุ่มศูนย์เก้าสองสองจำนวน
ขวามา ศูนย์ เก้า สอง สอง อีกแล้วน่ะได้เพิ่มแล้วเลขผม ศูนย์ เก้า สอง สอง ลงท้ายด้วย เก้า อ่า ที่เหลือลองหากันดูนะครับ แต่ว่าก็นะ ให้ผมได้พักผ่อนนะ ครับผม โอเคครับ ปัดขวามา
ไอ ดี Broken Image
ตรงนี้ไม่ต้องใส่จำนวนเงินนะครับ เพราะรายเดือนจะขึ้นอยู่กับการใช้งานของ คุณผู้ใช้หรือผู้ใช้บริการอย่างเรานั่นเองนะครับ เขาจะคำนวณมาเสร็จสรรพว่าตอนเนี้ยเดือนที่ผ่านมาคุณใช้ไปทั้งหมดเท่าไหร่ โอเคครับ ปัดขวาครับ
สองร้อยเจ็ดสิบเจ็ดจุดสิบสามช่องป้อนข้อความ
สองร้อยเจ็ดสิบเจ็ดจุดสิบสาม
สองครั้งเพื่อแก้ไข ไอ ดี สองร้อยเจ็ดสิบเจ็ดจุดสิบสามช่องป้อนข้อความ
เออก็ก็ก็ยังไม่ถึงหมื่นนะอืม
แต่สองครั้งเพื่อแก้ไข
ไม่ใช่ละ สองร้อยเจ็ดสิบเจ็ดจุดสิบสาม บาทนะครับผม ก็คือ สองร้อยเจ็ดสิบเจ็ด บาท สิบสาม สตางค์ โอเคครับ ปัดขวาต่อ
บาท
อ่า บาท ตรงนี้ ก็เป็นยอดเงินของเดือนที่แล้วที่เราใช้มา โอเคครับ ปัดขวาต่อ
ปุ่ม
ปุ่ม
ยกเลิก
ยกเลิก ปัดขวาต่อ
ต่อไป
ต่อไป พอเจอต่อไปแล้ว ปัดขวาหนึ่งครั้ง
ปุ่ม
จะเป็นปุ่มเฉยๆ เจอต่อไปแล้ว
ต่อไปปุ่ม
ปัดขวาหนึ่งครั้ง
ปุ่ม
ให้ต่อไปเป็นพื้นนะครับ
ต่อไป
แล้วปัดขวาหนึ่งครั้ง
ปุ่ม
ปุ่มเนี่ยครับ ปุ่มนี้เลย หนึ่งนิ้วแตะสองครั้ง
ปุ่ม
ให้คุณมาตรวจสอบยืนยันก่อนขั้นสุดท้ายครับ ปัดขวาไป
My account
My Account
X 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 หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบห้า
อ่าบัญชีนี้บัญชีนี้ของกสิกรผมคุณผมมีบัญชีเดียวหมอคอมมีสองบัญชีครับก็เลยต้องเช็คกันนะเนาะเนาะเผื่อบางคนมีบัญชีกสิกรหลายบัญชี อันนึงบัญชีที่ทำงาน อันนึงบัญชีส่วนตัว อันอีกบัญชีหนึ่งบัญชีโอนให้กิ๊กเออมันจะเยอะขนาดนั้นไปเพื่ออะไร ปัดขวาครับ
เอ ไอ เอส
อ่า เอ เอส
ศูนย์เก้าสอง จำนวน
แล้วก็ปัดขวาต่อจาก เอ เอส ก็จะเป็นเบอร์โทรศัพท์มือถือ เช็คให้ถูกต้องว่าใช่เบอร์ของคุณไหม เพราะเขาจะไม่ได้บอกชื่อนามสกุลของคุณนะว่าเป็นเจ้าของเอ่อเบอร์โทรศัพท์ เอ เอส ตัวนี้รายเดือนตัวนี้ใช่คุณหรือไม่ ดังนั้นเบอร์โทรศัพท์ต้องให้ถูกต้อง โอเคครับ ปัดขวาครับ
สองร้อยเจ็ดสิบเจ็ดจุดสิบสาม บาท
สองร้อยเจ็ดสิบเจ็ดจุดสิบสาม บาทนะครับผมอ่าของผมก็ใช้ทุกเดือนประมาณนี้นะ ไม่ค่อยเคยเกินหรอก โอเคครับ ปัดขวาครับ
ค่าธรรมเนียม
ค่าธรรมเนียมมีไหมปัดขวาครับ
ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ บาท
ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ ไม่มีนะสไตล์นายหมอคอมต้องเช็คเรื่องค่าธรรมเนียมเป็นสำคัญโอเคครับ ปัดขวาครับ
กรุณาตรวจสอบข้อมูลให้ถูกต้อง หากยืนยันแล้วจะไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้
เปลี่ยนแปลงไม่ได้นะ ดังนั้นจ่ายแล้วบางทีไปไปจ่ายให้กับเบอร์ผิดยุ่งเลยนะครับ โอเคครับ ปัดขวาต่อ
ปุ่ม บันทึกช่วยจำ
ใส่บันทึกช่วยจำไหมถ้าใส่ก็ปัดไปที่ช่องป้อนนะครับ
ประเภท ชำระบิล บัตเทิลเงิน ปุ่ม ช่องป้อนข้อความ
อ่า นี่ครับ
แต่สองครั้งเพื่อแก้ไขใช้ตัวปุ่มเพื่อปุ่ม
ไปยืนยันกันครับ ปัดขวาไป
ยกเลิกปุ่ม
อันนี้ยกเลิกไม่ยกเลิก ปัดขวาไป
ยืนยัน ปุ่ม
ยืนยันปุ่ม เจอยืนยันแล้วอยากยืนยันต้องปัดขวาไปหนึ่งที พอเจอยืนยันแล้วปัดขวาหนึ่งที
ปุ่ม
ปุ่มเฉยๆต่อจากยืนยัน ยืนยันได้เลยครับหนึ่งนิ้วแตะสองครั้ง ถ้าใครที่
บี ที เอ็น Answer เครชรามสิบหก
ใช้ ในส่วนของการใส่รหัสผ่าน พินโค้ดหกหลักเข้ามาตั้งแต่ก่อนตอนที่คุณกดเข้าสู่แท็บธุรกรรม เงินจะถูกชำระไปยังผู้ให้บริการนั้นๆทันทีนะครับ แต่ของผมสแกนหน้าสแกนนิ้วต้องใช้รหัสผ่านอีกครั้งหนึ่งครับ โอเคครับ ปัดขวา
กรุณาใส่รหัสผ่าน
กรุณาใส่รหัสผ่าน
ปุ่ม
ปัดขวาปุ่มปุ่ม
ปุ่ม
ปุ่ม ปัดขวาอีกขวา
หนึ่ง ปุ่ม สอง สาม ปุ่ม
กดที่ตัวเลขนะครับ กดเฉพาะตัวเลขไอ้ปุ่มปุ่มปุ่มไม่ต้องสนใจก็ได้ ตรงนี้นะครับ ใส่รหัสผ่านให้เรียบร้อย แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจ่ายเสร็จแล้วเป็นยังไงกันครับ วันนี้จ่ายจริงกันครับ
K plus
โอเคครับผมมีการเตือนจาก K plus นะ แล้ว
K plus ปุ่ม
แล้วก็ทางเอ่อ message ข้อความจากทาง เอ ไอ เอส เข้ามาแล้วด้วยนะครับแหมอยากให้ฟังจังเลยแต่ว่าจะได้ยินเบอร์โทรศัพท์ของผมครบนะครับ เขาก็จะบอกว่า เอ ไอ เอส ขอขอบคุณที่คุณชำระค่าบริการเป็นเป็นจำนวนเงิน สองร้อยเจ็ดสิบเจ็ดจุดหนึ่งสาม บาท ที่เบอร์โทรศัพท์เบอร์มือถือเบอร์นี้ และทาง K Plus ก็มีการเตือนของ K Plus อีกว่าเงินคุณได้ออกไปแล้วนะได้ถูกชำระไปแล้ว โอเคครับ ผมปัดขวาครับ
จ่ายบิลสำเร็จ
จ่ายบิลสำเร็จนะจ่ายบิลบิลบิลนะครับบิลสำเร็จ
สามสิบ กรัม คจุดหก สามสิบสาม สามสิบสอง น
เนี่ยโอ้ต้องรีบไปแล้ว เดี๋ยวออกอากาศโชโนไอเนาะก็วันที่ สามสิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม อ่า สิบสามนาฬิกาสามสิบสองนาทีนะครับ
นายสิทธิโชคว
อ่า นายศรีโชควอเนี่ย
คกสิกรไทย
จากธนาคารกสิกรไทย
X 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 หนึ่งพัน A I S
อ่า ไปยัง เอ ไอ เอส เนี่ย
ศูนย์เก้าสอง เลขที่รายการ
แล้วก็ เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า สอง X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  ผมให้ฟังไม่ครบนะ ผมปัดเลยนะ ต้องขออภัยนะ เลขที่รายการอะไร
ศูนย์หนึ่งศูนย์สองหนึ่งจำนวน
เนี่ย จำนวนเท่าไหร่
สองร้อยเจ็ดสิบเจ็ดจุดสิบสาม บาท
สองร้อยเจ็ดสิบเจ็ดจุดสิบสาม ตรงครับ
ค่าธรรมเนียม
ค่าธรรมเนียม
ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ บาท
ดีครับ ไม่มี
Verify by K บวก
ตรวจสอบโดย K plus
ประเภทชำระบิล
อ่า ประเภทชำระบิล
ยอดเงินคงเหลือสามหมื่นสองพันสี่ร้อย
ยอดเงินคงเหลือ
ยอดเงินคงเหลือ สามหมื่นสองพันสี่ร้อยเก้าสิบจุดสามสิบ
เหลือสองหมื่นสองพันสี่ร้อย
บาท
แล้วอ่ะ อืม ยังเหลืออีกหลายค่าเลยทั้งค่าน้ำ ค่าไฟ ค่าเช่าบ้าน เออ ค่าเช่าบ้านไม่มี ค่าผ่อนบ้าน ค่าผ่อนแม็ก ค่าผ่อน เอ่อ ไอโรบอท ยังเหลืออีกหลายค่าเลย ค่าทำฟันก็ยังจ่ายไม่หมด เหลือติดเขาอีก
บี ที เอ็น บางชิงคลินิกลูกสี่สิบไม่ให้เลือกปุ่ม
อ้าว จะร้องทำไม เออ
กลับหน้าธุรกรรม
กลับหน้าธุรกรรม
B กลับหน้าธุรกรรม
อ่า หรือคุณอยากที่จะแชร์ คุณก็ปัดขวาไปที่แชร์
บี ที เอ็น แชร์
เนี่ย แล้วเคาะไปครับ แชร์ไปให้ เอ่อ ที่บ้านเห็นจะแชร์ไป เอ เอส ทำไม เออ เอ เอส เขารับทราบแล้ว อันเนี้ยกดแชร์ไปว่าไม่ต้องแชร์หรอก
บี ที เอ็นอาร์
หรือปัดขวาไป
เพิ่มรายการโปรด
เพิ่มรายการโปรด เพิ่มไหม ไม่เอา ไม่ต้องเพิ่มหรอก ใส่เบอร์โทรเอง อ่ะ หรือจะเพิ่ม เพิ่มก็ทำเหมือนเดิมนะครับ ก็เข้าไปแล้วก็ตั้งชื่อนิดนึง แล้วก็เลือกบันทึกจำนวน มันไม่ต้องเลือกบันทึกจำนวนเงินนะ เพราะอันนี้เพราะว่ามัน มันเป็นจำนวนเงินแบบออโต้เนาะ โอเค ประมาณนี้นะครับ แล้วก็รูปจะถูกบันทึกอยู่ในอัลบั้มของ เอ่อ ใน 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 อันนี้ไม่ อ่า อัลบั้ม อัลบั้มของ K Plus ในรูปภาพเรียบร้อยแล้ว เริ่มเป็นอะไรเนี่ยสับสน
บี ทีแชร์ บี ที กลับหน้า บี ทีกลับหน้าธุรกรรม
เอ้ากลับหน้าธุรกรรม
K plus My Account
ปัดปัดซ้ายมาที่กลับหน้าธุรกรรมนะครับ
X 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 หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบห้า
ตอนนี้เหลือเงินเท่านี้ ปัดขวามา
ยอดเงินที่ใช้ได้
เนี่ย
สามหมื่นสองพันสี่ร้อยเก้าสิบจุดสามสิบ
โอเคครับผม อ่ะ โอเคครับ วันนี้ก็จ่ายบิลเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งฟังก์ชัน คุณจะจ่ายอะไร หรือคุณจะเติมเงินอะไร สองบทนี้นะครับ ตอนที่เจ็ดและตอนที่แปดก็พาคุณมาเติมเงิน เติมเงินก็มีหลากหลายรูปแบบอย่างที่บอกไป ก็ลักษณะการทำงานคล้ายคลึงกัน จ่ายบิลก็เหมือนกันครับ ลักษณะคล้ายคลึงกันมีหลากหลายรูปแบบ ทั้งในส่วนของค่าต่างๆ เพราะชีวิตของเรามีค่าอย่างแน่นอนครับ ลาไปก่อนแล้วครับ กับผมนายหมอคอมสุทธิโยครับ กับบริการหมอคอม หนึ่งสี่หนึ่งสี่ plus สื่อการเรียนรู้ด้วยตนเอง K plus iOS นะครับ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับผม